เอาละมาพูดถึงเรื่องที่ใกล้ตัวเราขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเกิดที่บ้านเราแหละที่ประเทศไทย
ใช่ครับ หลายท่านอาจจะคุ้นชินกับสินค้าที่มีสลากเขียนว่า Made in China นะครับ
ยิ่งกว่าคุณนะครับ เพราะว่าอะไรไม่มี Made in China นี่จะดูแปลกช่วงนี้นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มันมีเรื่องราวของความกังวลเกี่ยวกับสินค้าจากจีนนะครับ ทั้งที่มี
อืม
Made in China แล้วก็ไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับ
ครับ อืม
ว่าเข้ามาตีตลาดในเมืองไทยจนทะลักนะครับ ซึ่งจีนก็ออกโรงโต้รายงานดังกล่าวครับ
อืม อืม
สถานทูตจีนประจำประเทศไทยโพสต์แถลงการทางบัญชี Facebook เมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาครับ ว่าการค้าขายระหว่างจีนและไทยนั้นเป็นประโยชน์ต่างตอบแทนให้กันในแบบวินวินหรือว่าได้ประโยชน์กันทั้งคู่นะครับ
อืมครับ
และกล่าวด้วยว่าเกือบ 80% ของสินค้าที่ไทยนำเข้าจากจีนนั้นเป็นสินค้าทุนและสินค้าระดับกลางที่นำไปใช้ในกระบวนการผลิต และเพื่อเพิ่มมูลค่าก่อนจะนำไปส่งออกในขั้นต่อไปครับ โดยแถลงการนี้ยังกล่าวด้วยว่าสินค้าที่เรียกกันว่าเป็นของราคาถูกส่วนใหญ่นั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันครับยกตัวอย่างเช่นอาหารผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเสื้อผ้าและเครื่องประดับและอื่นๆนะครับซึ่งมีสัดส่วนไม่ถึง 10% ของมูลค่าของสินค้าที่มีการนำเข้าจากจีนครับ
อืม
โดยการออกแถลงการโต้ตอบคำกล่าวหาของจีนนั้นมีออกมาหลังรัฐบาลไทยประกาศมาตรการใหม่เพื่อรับมือกับสินค้าที่หลั่งไหลเข้ามานะครับซึ่งเป็นสินค้าราคาถูกแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับภาคการผลิตของไทยครับ
ครับ
โดยก่อนหน้านี้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเคยออกมาเตือนแล้วว่าสินค้าราคาถูกของจีนนั้นอาจทำให้เกิดสึนามิถล่มไทยและประเทศในภูมิภาคโดยอ้างว่าสินค้าต้นทุนต่ำที่ทะลักเข้ามาในประเทศเมื่อปี
อืม
2023 นั้นทำให้โรงงานเกือบ 2,000 แห่งต้องปิดตัวลงไปครับ ศาสตราจารย์ภวิดาปานะนนท์อาจารย์ประจำสาขาวิชาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บอกกับ VOA ในการสัมภาษณ์ผ่านระบบซูมครับว่าสินค้าจีนที่มีราคาถูกหรือแม้แต่กรณีของทุนจีนนั้นกระจุกอยู่ในธุรกิจอีคอมเมิร์ซและอุตสาหกรรมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเป็นหลักพร้อมให้ความเห็นว่าขณะที่การลงทุนจากจีนนั้นช่วยกระตุ้นตัวเลขการลงทุนโดยตรงจากต่างชาติเข้ามาในไทยได้เป็นอย่างดีประเด็นนี้ก็ส่งผลให้ธุรกิจท้องถิ่นขนาดเล็กจำนวนมากนั้นอยู่ไม่รอดด้วยเช่นกันครับ
อืม ครับ
ศาสตราจารย์ภวิดากล่าวด้วยว่าขณะที่จีนกำลังเผชิญข้อจำกัดในการจัดจำหน่ายสินค้าในหลายตลาดจึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าผู้ประกอบการจีนถึงตัดสินใจหันมามุ่งเน้นตลาดเกิดใหม่โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับทั้งนี้สถานทูตจีนในไทยได้อ้างข้อมูลสถิติเบื้องต้นในแถลงการที่ชี้ว่ามีบริษัทจีนกว่า 1,000 แห่งที่มาลงทุนในไทยและในช่วง 2 ปีที่ผ่านมามีการยื่นเรื่องขอการสนับสนุนโครงการลงทุนของจีนจำนวน 588 โครงการที่มีมูลค่ารวมเกือบ 7,000 ล้านดอลลาร์กับรัฐบาลไทยโดยส่วนใหญ่เป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเศรษฐกิจดิจิทัลพลังงานใหม่และการผลิตทันสมัยครับรองศาสตราจารย์นิสิตพันธมิตรหัวหน้าศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้ความเห็นว่าหากรัฐบาลไทยไม่สามารถมีมาตรการออกมาแก้ปัญหาผลกระทบต่อผู้ประกอบการรายย่อยของไทยในเร็วนี้ยอดขายสินค้าที่ผลิตในไทยก็อาจจะตกฮวบรุนแรงและสินค้าบางรายการก็อาจจะถูกแทนที่ด้วยสินค้าจีนครับคุณนพรัตน์
อืม ครับ